ในการทำงานของมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการเนี่ยนะครับ เราก็ตั้งใจที่จะพัฒนารูปแบบ ศูนย์บริการนะครับ เพื่อ ที่จะ เอางบประมาณและเงินในกองทุนนี่นะครับ ไปทำให้สิทธิ์ของคนพิการเป็นจริง ทั้งใน ในเมืองและในชนบทนะครับ โดยที่ เราก็อยากจะเน้นในเรื่องอาชีพนะครับ แล้วก็จึงขยายไปถึงคุณภาพชีวิตอื่นๆ ในงบบางส่วนเราอาจจะได้จากรัฐบาลโดยเฉพาะในเรื่องกิจกรรม นะครับ แต่ไอ้งบบริหารเจ้าหน้าที่ อาคารสถานที่การตั้งสาขาเพิ่มเติมการขยายงาน อันนี้เราต้องหาเองนะครับ เพราะฉะนั้นทาง มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการเราก็ต้องหางบประมาณ เพิ่มเติมนะครับ จากจัดรายการ ทีวีนะครับ สร้างพลังความรักสู่คนพิการ แล้วจากนั้นก็ต้องตามด้วยผ้าป่าเพื่อที่จะให้เรามีงบประมาณในการที่จะขยายบริการและก็ ขยายงานของมูลนิธิให้ กว้างออกไปนะครับ แล้วเราก็วางแผนว่าถ้าเราทำได้ดีแล้วเราก็อาจจะขยายออกไปตั้งฐานในต่างจังหวัดแล้วก็ขยับไปในชนบทต่อไปครับ สำหรับในปีนี้ เงินผ้าป่าที่ได้มานะครับหนึ่งเราก็จะไปเสริมหรือขยายกิจการในเรื่องการดูแลเด็กเล็ก ผู้พิการนะครับ เพราะเราต้องให้บริการทุกวันนะนะครับ แล้วเราก็จะพยายามไม่ปฏิเสธ ทุกคนเท่าที่เราทำได้นะครับ และนอกจากนั้นเราก็จะ ขยาย บริการการให้บริการการสื่อสารสำหรับคนหูหนวกให้ได้กว้างขวางขึ้น และสิ่งสำคัญที่เราต้องการทำมากก็คือในการจัดทำ ห้อง งานศิลปะ ภาพวาดด้วยปาก เนื่องจากคุณธนงท่านเจ็บป่วยค่อนข้าง เรื้อรังแล้วก็มีปัญหามากท่านไม่สามารถที่จะทำ ห้องศิลปะ สำหรับงานศิลปะของตนเองได้นะครับก็เลย ขอให้ผมช่วยเหลือนะครับเราก็เลย ซื้อภาพของท่านมา ในมูลค่าสี่ล้านแล้วก็มาขยายงานหอศิลป์นะครับเพื่อเป็นห้องโชว์ภาพงานศิลปะที่วาดภาพด้วย ฝีมือของคุณธนงแต่ผู้เดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานหลักที่เราอยากจะทำเพื่อให้งานศิลปะที่วาดภาพด้วยปาก ของคนไทย ได้อยู่กับคนไทยตลอดไปครับ
หอศิลป์ยิ้มสู้ของมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการเป็นจุดรวมผลงานของผู้พิการทั่วประเทศซึ่งมีผลงานของผมรวมอยู่ด้วยครับ ผมมีความภาคภูมิใจที่สุดก็คือหอศิลป์ยิ้มสู้คือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้ยิ้มสู้สามารถก้าวเดินต่อไปในชีวิต ขอเชิญทุกท่านร่วมสนับสนุนอีกหนึ่งกิจกรรมคือผ้าป่ามหากุศลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการครับ
ประกอบพิธีทอดผ้าป่าณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในวันพุธที่ ห้า สิงหาคมนี้นะคะ
มาร่วมกันทำบุญ
เปลี่ยนภาระให้เป็นพลังสร้างชีวิตใหม่ให้แก่คนพิการ